เป็นไงบ้างคะออกงาน
ห้างแตกเหมือนเดิม
ในรอบ ในรอบเท่าไหร่
ในรอบกี่ปี
กี่ปีเนี่ย
ผมไม่ได้ออกงานแบบนี้ด้วยกันนานมากแล้วครับใช่ปะ
ก็นานนะนานสักพักแล้ว
นานนานครับ ก็ดีใจดีใจครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาแล้วก็แฟนคลับยังหนาแน่นเหมือนเดิมครับขอบคุณทุกๆคนที่มากันตั้งแต่เช้าเลยมากันตั้งแต่ ตี 3มั้งตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ย โหดมากยังไม่ตื่นเลยค่ะ มาถึงกันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มาวันนี้
เป็นไงครับบรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมเต็มชั้นห้างแตก
รอบเบบีก็คือเนาะ
ใช่ครับ
ครับก็ขอบคุณมากๆรู้สึกว่าก็มาให้กำลังใจเยอะก็อุ่นใจครับรู้สึกว่ามีเบบีอยู่ข้างๆตลอดเวลาก็ดีใจมากๆทุกงานเลยที่เขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขออนุญาตแสดงความยินดีกับ
ที่การ
การนิดนึงได้รางวัลอะไรเอ่ย
ครับก็ได้รางวัล
ชื่อรางวัลว่าอะไรจ๊ะ ชื่อรางวัลอะไรจ๊ะ
Seoul International Drama แต่ว่า ก็
อ่ะ
ขอบคุณนะครับแล้วก็ที่จริงก็ขอบคุณแฟนๆด้วยเพราะว่าแฟนๆก็ช่วยเหมือนกันทำให้เราบอกว่าได้รับรางวัลนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนว่าเออ ก็จะไปแหละเนาะก็จะไปรับครับที่เกาหลี
มันคือรางวัลอะไรอันนี้
เกี่ยวกับอะไร
มันคือรางวัล
การแสดง
Outstanding Star Asia อะไรสักอย่างใช่ครับ
โดดเด่นสุดๆอ่ะรางวัลโดดเด่นสุดๆชื่อรางวัลว่าโดดเด่นสุดๆใช่
เออระดับเอเชียเลยนะพี่ออฟเรายังไงบ้างกับการ
ใช่เรายินดีอยู่แล้วครับเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วครับเรารู้สึกว่าไม่แปลกที่เขาจะได้ครับเพราะเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้ว
อันนี้คือจากซีรีส์เรื่องอะไรคือเราพอจะ
อ๋อที่ตอนนั้นเขาบอกว่าจากซีรีส์เรื่อง Midnight Museum ครับ
อืม
พอเขาแบบพอเรามีชื่อเราเข้าไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นของต่าง
ที่จริงก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าก็รู้สึกว่าก็เป็นรางวัลที่ใหญ่มากๆแล้วเราก็เห็นแบบว่าแฟนๆเบบีเนี่ยคอยแบบว่าคอยโหวตคอยแบบส่งให้ตลอดให้ดูตลอดอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนวันประกาศแล้วว่าแบบใครได้อะไรเงี้ยเราก็รู้จักเบบีเบบีก็เป็นคนมาแท็กเราอีกในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆทุกแรงที่แบบช่วยกันเลยอะไร
แต่ว่าการก็ต้องไป
การต้องไป
รับไป
ใช่
วันไหนอะไรยังไงที่ไหน
วัน
ประมาณ
เดือนหน้าปะ
กันยาครับ
อ๋อกันยา
มันเตรียม speech อะไรยังไง speech อะไรต้องพูดยังไงเตรียมการพูดอะไรขอบคุณ
อะไรนะครับ กันกลัวเตรียมไปเราก็ลืมครั้งที่แล้วตอนไปงานนั้นก็ลืมมันลืมไปหมดทุกอย่างเลยเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็ไปเจอกับแบบใครที่เราไม่เคยเจออะไรเงี้ยแล้วต่าง
speech
คราวนี้น่าจะเตรียมแบบภาษาเกาหลีไปครับ
ประเทศด้วยอะไรเงี้ย
ผมว่าเขาน่าจะต้องมี
อันยองอาเซโย
ขอสักหนึ่งประโยค
ชอนึนกันอิมิดา
อ่าเป็นไง แค่นี้ก็พอแล้ว
การมันทำให้เราแบบว่าเรามีความพัฒนาเรื่องด้านการแสดงไหม
การแสดง
ถ้าที่จริงเราก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วก็พอมีรางวัลนี้กันก็ว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่งในการแสดงของเราต่อไปเรื่อยๆด้วยครับ
พี่กันมันจะกดดันเรื่องการแสดงต่อไป ไหมคะเพราะว่ามันมีรางวัลการันตีออกมาแล้ว
ผมกดดันสิครับ
ก็
ผมสิ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนได้รางวัลคือไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรื่องแบบ acting อะไรเขาเก่งมากอยู่แล้วครับ แต่เราต้องเล่นกับคนที่ได้รางวัลแบบเนี้ย ใช่ไหมเราก็ต้องยิ่งพัฒนาตัวเองเข้าไปอีก เพื่อให้แบบว่า พยายามก้าวก้าวแบบไม่ห่างกันไม่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะพี่การขิงหน่อย
ครับไม่หรอกเขาก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาเขาก็แบบว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่พี่ถามว่าจะกดดันไหมเรื่องต่อไปก็ว่าก็ไม่กดดันหรอกเราก็ทำเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็พยายามจะทำออกมาทุกเรื่องให้ดีที่สุด
รางวัลของน้องอ่ะพี่อ๊อฟจะมีให้ใช่ไหม
รอวันเกิดเดี๋ยวใกล้วันเกิดเขาแล้วครับตุลาก็เดี๋ยวรอทีเดียวเลยแล้วกันรวบยอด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 ครับ
มันก็ ลบ
มีคิดไว้หรือยังคะว่าจะเอาอะไรให้
เป็นแนวไหนอะไรยังไง
เป็นปึก
เป็นเบิร์
เป็นปึกเป็นปึก
เป็นปึกนี่คือมันมีได้หลายแบบ
หลายได้หลายอย่างนะ
น้ำตาลปึกไงครับน้ำตาลปึกไง จะไปยากอะไร
ไม่อะไรแบงอะไร
ตอนปึกมีเหรอ
ปึก
พี่การเราคาดหวัง
มี รักหวังไหมล่ะ
ของเราเลย
ไม่คาดหวังหรอกก็แต่ว่ารอถ้าสมมติว่าให้ก็ดีใจ
ปีนี้ให้ไปยัง ปีที่แล้วให้ไปแล้ว
ปีที่เราให้ไปแล้วปีนี้
ปีนี้ให้ฉันยัง
แค่ยัง
เขายังไม่ได้ถามเลยเขาถามเรื่องของกันอยู่
อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ยังไง
ขอโทษขอโทษ
สักกี่ปึกพี่กัน
ใช่ อะไรนะ
สักกี่ปึกน้ำตาลปึกไม่เอานะ
แล้วแต่เลยจะกี่ปึกก็ได้รับหมด
น้ำตาลก็ได้ข้าวโพดก็หวาน
น้ำตาลก็ได้ไม่เป็นไรที่จะได้เอาไปให้คุณยายทำกับข้าว
อย่าไปขาย อ๋อ
พี่จะไปส่งน้องหรือว่าไป
ไปด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้
ด้วยกันไหม
โอ้ยถ้ามีโอกาสถ้าว่างก็ถ้าเขาให้ไปออกตั๋วให้ก็ไปด้วยครับอ่าฮะ
ชี้ไปทำไมชี้ทางโน้นเป็น
ชีพี่กวางครับ
ก็มี
เพราะมีงานต่อจะต้องไปอยู่แล้วครับ คือไปนี่เสร็จแล้วต้องบินไปอีกประเทศหนึ่งต่อเลยอะไรเงี้ยครับ คือถ้าก่อนหน้าที่จะไปอีกที่หนึ่งอ่ะแล้วออฟว่างพอดีอะก็คงไปพร้อมกันแล้วก็บินไปอีกที่หนึ่งพร้อมกันเลย อือหือ
ไปเชียร์น้องหรือไปเที่ยว
ก็เชียร์สิครับ
เอ้ย
เที่ยวด้วยอ่ะ
อ่ะอัปเดตซีรีส์หน่อยค่ะ
ครับ
ซีรีส์
โอเค
ครับก็สำหรับซีรีส์ Cooking Crush นะครับก็ถ่ายไปได้ประมาณ10คิวอะไรเงี้ย10 นิดๆคิวอะไรเงี้ยครับก็เนื้อเรื่องกันก็ว่าโอเคทุกคนน่าจะชอบกันเพราะมันเป็นแบบว่า
ครับ
feel good แล้วก็ดูแล้วก็เข้าใจง่ายอะไรเงี้ยครับก็น่าจะชอบกันนะถ้าออกมา
อือหือ ผมว่าน่ารักดีแล้วออกแนวแบบ comedy เล็กๆด้วยครับผมว่าเออทุกวันนี้เราเครียดกันอยู่แล้วเนาะเราก็หาอะไรแบบจะลงใจกันดีกว่าครับผมว่าซีรีส์เรื่องนี้ใครที่เครียดใครอยากแบบมารับความสนุกก็เชิญมาดูได้ครับ Cooking Crush ครับ
จะมี on air ใกล้ on air หรือยังคะตอนเนี้ย
เห็นเขาบอกมาว่าน่าจะ
ดึงกันแล้ว
on ประมาณกันยาครับ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าต้นๆหรือปลายๆกันยาครับ
คาดหวังไหมกับเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละครั้งที่เราเล่นด้วยกันแน่นอนว่าเรตติ้งแบบเปรี้ยง
มัน ขึ้นเทรนตลอด
ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกเอาจริงๆผมว่าเราทำให้เต็มที่ของเราดีกว่า คนจะชอบไม่ชอบอันนี้มันเป็นแบบสิทธิของเขาว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบแต่หวังว่าจะชอบนะ
บอกว่าต้องขึ้นเทรนแน่นอน
ขึ้นเทรน
ครับก็อยากให้เอาจริงๆใจในใจก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ซีรีส์
ใช่ครับ อ๋อ The Jungle ก็จะเป็นออกแนวแบบซ่าๆหน่อยเป็นผู้ชาย bad bad รวมตัวกัน5คนอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ ต้องรอดูครับ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก คือด้วยฝีมือของ ผู้กำกับเดียวกับด้วยรักและหักหลังครับวันนั้นก็แสบมาก หวังว่าเรื่องนี้ก็คงจะแสบไม่แพ้กับเรื่องนั้นครับ
ความซ่า ความซ่าของพี่อ๊อฟขนาดไหนถ้าเทียบกับ
ผมเป็นหัวหน้าแก๊งอะครับผมก็ต้องซ่าที่สุด
วันนั้นโอ้
อ่าฮะในเรื่องนะครับในเรื่องนะตัวจริงผมแบบปกเปียกสุดๆเลย
<laughs> ใช่เหรอ
ดูไม่เหรอ
ไม่รู้
ใช่เหรอใช่เหรอ
อ๋อ
ดูสีหน้าพี่ใช่เหรอ
ก็มีความใส่ตัวเองเข้าไปนิดนึง
เออ
อ่า เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
น่าจะมันครับเรื่องนี้ครับ
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับทุกคน
บ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ